ตอนนี้นะครับ แม่เวียงน้องปังปอนกำลังกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อยนะครับสองสามีภรรยาที่รักกันมาก ๆนะครับ ผมนะฮะฝั่งชายนะครับก็ได้ไปทำงานหาเลี้ยงนะครับอ่าฝั่งหญิงเป็นแม่บ้านที่ดีนะครับ ผมขอเสียงแม่เวียงก่อนเลยครับแม่เวียงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านรักต่างวัยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า ครับผม อืมอ่ะขอเสียงน้องปังปอนสุดหล่อหน่อยครับผม เออ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีนะครับ
นี่นะครับ
ขอให้รักกันนานๆนะคะคู่ทุกคู่ค่ะ
อ่านะครับ
มาครับ มากินข้าวด้วยกัน
กับข้าวกับข้าวมีอะไรกันบ้างเนาะบอก FC หน่อยเร็ว
เสนอเมนูเมนู
อะไรเอ่ย
นึ่งกบกับนึ่งปลาทู
ไม่ใครยังมีใช่ไหมทุกคนมาใกล้ๆโอ้โห
เอ๊ะ ของทะเลกับของอาน้ำจืดมาเจอกันได้ยังไงนะฮะ
ได้
ดำน้ำมาเจอกัน
อ๋อดำน้ำมาเจอกันไอยานะครับ อันนั้นอะไรครับนั่นน่านะครับ
แซ่บ
จานนะครับ
ของหวานอืม
ของหวานแหละครับ มันคืออะไรครับ
นี่คือ
มะม่วง
ว้าวมะม่วงสุก
พันยี่ห้อ
อะไรนะ
เอ่อน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
ยี่ห้อ
น้ำดอกไม้
ใครเป็นคนปน
ใช่ไหม
ปังปอนเป็นคนปลูก
ปลูก
อ๋อโอ้จริงเหรอ
จ้ะปังปอนปลูก
มีพันมียี่ห้อใช่ไหม
ให้กินสามปีแล้ว
อืม
โอ้บางปอนปลูกมะม่วงจนได้กินออกลูกกินนะทุกคนนะ
มาดอกไม้เป็นแบบแบบไอ้พันแบบตัดตอนเนาะตอนตอนกิ่ง
อืมอ๋อเป็นตอนกิ่ง
หวานหวาน
ใช่ครับเตี้ยๆเรียง
มา เออดีฮะ ดีดีดีนะครับ
เรียงคอแล้ว
ขอข้าวเท่าไข่ไก่หน่อย
เรียงคอก็ได้กินแล้ว
อืมนะครับผม อ่า สวัสดีครับ แม่เวียน้องปอนครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับโหเราไม่ได้เจอกันเป็นปีนะฮะ
ค่ะ
เป็นปี
เป็นปี
กว่าครับ
อ่ะ
กว่า
ตอนนี้เราจะมาบอกอายุกันนะครับ ล่าสุดนะครับ แม่เวียงอายุเท่าไหร่ปีนี้
ๆหกจะหกสิบหกแล้วค่ะ หกสิบห้าอยู่
อ่ะ
หกสิบห้าย่าง
ตีว่าเป็นหกสิบหกไปเลยครับ
อ่าหกสิบหกไปเลย เดือนตุลานู่นแหละ
โอเคหกสิบหกนะครับ
ตุลาหก
อ่า
หรือ
ก็หกสิบหก
น้องปังปอนอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
สิบแปด
ยี่สิบแปดกับสองเดือนกว่าใช่ไหม เพราะว่ากุมภามีนาเมษา
เออยี่สิบแปด
อ่ะ
พฤษภา
โอเคยี่สิบแปดครับหกสิบหกกับยี่สิบแปดห่างกันกี่ปีนะ
สามเก้า
สามสิบแปดปี
อ๋อมันได้เนี่ยขยับขึ้นเป็นสามเก้าสี่สิบเลย
อ่าห่างกันสามสิบแปดปีถูกเนาะ
สามสิบแปด
คือเก่าบอก
ไอห่างกันมันจะขยับไปด้วยยังไง
อ่ะ FC ถ้าเกิดอยากรู้อายุที่ห่างกันนะครับก็คือ
ก็ห่างสามสิบแปดเหมือนเดิม
โอ้
หกสิบหกลบยี่สิบแปด
เพราะว่า
อืม
นะครับผม อ่า
ฉันขยับเธอขยับ
อ่ะ ตอนนี้นะครับก็คือทั้งคู่นะครับ
อืมก็ต้องขยับไปด้วยกัน
ย้ายมาอยู่
มันก็ห่างค่ะเท่าเดิม
ย้ายมาอยู่อำเภอเมืองแล้วเนาะ
นะ
อำเภอเมือง
อ่าอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
เสียงคอแล้ว
นะครับ ตอนนั้นที่แมงกะบี้ไปสัมภาษณ์อยู่อ่านครพนม
เมือง นครพนม
อำเภออะไรนะครับ
อำเภอนาว่า
ว่า
โอ้นาว่านครพนม
แต่แต่แต่
อืมอืม
ที่สามารถจริงๆคือที่อะไรรู้ไหม
ที่ไหน เขตสกลเหรอ
สกลนคร
เอออำเภอ
อำเภอกุสุมาน
นั่นแหละนี่นี่คือที่
อ๋อ
ที่นาพ่อเขาอยู่
ที่นาที่นาที่เป็นเขียงนานะ
อ่ะ ที่ FC เห็นคลิปแรก
ที่เปิดตัวสัมภาษณ์เลย
ๆก็คือที่ทุ่งนา
ใช่
อยู่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครซึ่งมันเป็นเขตติดต่อกันเนาะ
จังหวัดสกลนคร
ใช่รอยติดต่อกัน
ใช่
อืม
นั่นนะ
ก็สกลเหมือนเดิม
นั่นแหละ
ถ้าถ้าเกิดว่านับปีนี้เนี่ย เราอ่าเราอยู่ด้วยกันมากี่ปีนะครับ
สองปีกว่า
กว่านะ กี่เดือนเอ่ย
ตอนนั้นมันปีไหน
อ่าสองปีกับ
ปี
สองเดือน
หกหกใช่ไหม
อ่า
อืม
เมษาหกหกเนาะ
สองปีกับสองเดือน
เมษาหกหกหกเจ็ดหกแปด
อ่ะนะครับ เดี๋ยวให้ทั้งคู่นะครับหันหน้าหากล้องนะครับผม อ่า ขอ mini heart หน่อยครับผม อ่าถ่ายด้วยก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะฝากอะไรถึง FC รักต่างวัยที่รับชมเราทั้งสองคน
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้ความรักของทุกคู่
อืม
ยั่งยืน อยู
ต่างวัย่เนาะ
กันนานๆนะคะ
ครับ อ่าน้องปังปอนครับผม
ค่ะ
ก็ ประมาณนั้นนะครับ
อ่า ก็คือแม่เวียงพูดหมดแล้วเนาะ
ครับ
เหมือนกัน
โอเค
รักต่างวัยก็โอเคครับ
โอเค ขอบคุณทั้งสองครับเริ่ม
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย
อืม
ไปร่ำรวยอยู่ลำลูกกา
คุณนอ
คงแรงนายเมืองนนท์สินะ
อืม
อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกรวย
เหรอ
ไปเป็นหนุ่มปทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดิน
เหรอนะ
รวย พอรวยพี่คงมีแฟนสวย ทิ้งทางบางกรวย ให้นอนโศ
คุณน่ะ ปรบมือสามทีมันบอก
กา
เอ๊
นี่
โอ้โห
ไง
ขนาดเจ็บคอนะเนี่ย
สรุปว่า ไปบางกรวยแล้วกลับมาอันนี้ก็
เสียงเครือ
เออเออ
ไม่ไม่ไม่อันที่แรก
อ่า
บางกรวยไม่กลับ
เออ
มาอย่างก็
เมืองนนท์
เมืองนนท์เหรอ
เออ สรุปว่าไป
อ๋ออยู่นนท์เหรอ
บางกรวยแล้วกลับมาเมืองนนท์บอกนนทบุรีใช่ไหมพระรามห้า
เอ้ย อืม ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้
อ่ะต้องกลับแล้วเนาะ ต้องกลับบางกรวยหรือเปล่า
ใช่
นนทบุรีอยู่บางกรวยเหรอครับ หรือยังไง
ยังไงก็ไม่รู้
บางกรวยนี่คือที่ไหนครับ
ไปไม่กลับมาเลยบางกรวยก็ก็กรุงเทพมันแหละมันเขตอะไรเนาะ
กรุงเทพนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่
อืม
เขตบางกรวย
มันเขตลำ
นนทบุรีหรือเปล่า
คงใสเป็นนนทบุรีลำลูกกานี่มันรังสิตเนาะ
อืม
เหรอ
ครับ
อืม
แล้วนอนตีลังกาล่ะ
อยู่
ที่ไหน
อยู่
ที่บ้านน้องเราเราสิ นอนสบายตีลังกาอยู่เออ
อ๋อนอนตีลังกาอยู่ห้องเรา
อ๋อ โอเค
โอ้ยรับมุกไม่ทัน
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ฟังกี่เม็ดนี่มุกนี่
แปดสิบแปดเฮ้ย
ฟังมุกกี่เม็ด
สุด ยอด ย้อนเล่าเอ้ยย้อนถามความ
อืม
ย้อนถามความมันต้องทำมันยังบ่าว เออก็ตอนนั้นก็
อ่า ไปเห็นแม่เวียงร้องไห้
มีแล้วแล้วใช่ไหมล่ะเออแล้วเป็นสรุปว่าเออก็มึงก็ไม่รักก็หนีไปหาคนใหม่อะไรใช่ไหมล่ะฮะนี่คุยจนหลังวิดีโอคอลมึงจะมาก็มามามาเออใช่ไหมไม่มาก็เลยสองสามมือต่อมามาเคลียร์มาเจอใช่ไหมหันพัดน้องผมมาหันในเฟซ
เออ คือคนจะฟังไม่รู้เรื่องพี่เดี๋ยวแม่เวียงจะจะแปลให้นะ
TikTok เหรอ เอาไปไปไป
เขามีแฟนอยู่แล้วพอดี
จ้
เออ
แฟนเข้าไปแฟนเข้าไปแล้วไม่
า
คือบอกก็มา
กลับ
อ่
แล้วก็
เลย
า
ถามว่าจะกลับไหมบอกว่าไม่กลับ
ไม่กลับ เออโทรวิดีโอคอลอย่างนี้
อ่า
ทีนี้ก็เลยมาเห็นแม่เวียงใน
นะ เออ
TikTok
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเจอใช่ไหม
อ่า เออเล่า
เออ เออ
ผมไม่ถาม
ถามว่า
ร้องไห้ทำไม
ใช่ไหม
อืม
แรกๆเลยวะ
เออแรก ๆ เลยแม่เวียงร้องไห้ใน
เหรอ
TikTok
เออ
โดนผัวทิ้ง
เหรอ
ครับ
เออ
ผัวเก่าทิ้ง
อืม
ต่างวัยเหมือนกัน <laughs> อยู่กันสิบปี พอดีปังปอนไปเห็น
ใช่เหรอวันนี้ฉันยิ้มเหรอ
ปังปอนไปเห็น
เหรอ
อืม
ก็ว่าพี่ร้องไห้ทำไม
อืม
แม่เวียงก็ยังโมโหอยู่เนาะเอาจะถามทำไมก็เขียนให้ดูทำไมไม่อ่านดูอะไรตอบว่าไปอย่างนี้
เหรอ เหรอ หันอ่านบ่
แต่คนนี้ขี้เกียจอ่าน
หรือว่า เอา
ก็เลย
เออ
ตอบตัวไปตัวมาเฟซไลน์คุยนะง่ายสบายบ่ฮะ
บอก อ๋อ พี่ถ้าแฟนทิ้งก็มาอยู่กับผมสิ
no
เอ้
แต่เขาจะถามถามไม่ไม่ตอบ
ย
เออเอาเอาเอา
ไม่ตรงนะเขาถามว่าทำไมถึงรักเขาว่าอย่างนี้
เหรออ๋อ
เออ
อืม
ที่ความถามเขาน่ะ
ก็ต้องย้อนสมัยตอน
นั่นย้อนอีกแล้ว
เมื่อ เอา
เมื่อ
เกือบบ่าวขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นตอนสมัยยังบ่าวคือ
อ่า
อ่ะอ่ะ
มันเสือกไปทางใหม่แล้วมาเสือกมาเคลียร์เคลียร์เจอคนใหม่แล้วก็
เอาเอา เออ
อ่า
มาอยู่แรกๆถือว่าไงนะทีแรกตอนมาโอเค มาเลยแล้ว
อืม
เออ
จริงจริงจริงๆนะว่าไงนะไม่รักเลยเลยว่าไปเสียเอา
อ่า
ตอน แรกว่ารู้สึกยังไงเอาแรก
ครับ
ที่มาก็เลยเออว่าเออ
อ๋อที่มา
ที่มาที่มา
ว่ารักหรือยังหรืออะไรยังไงแบบไหนก็เออ
ถ้าเขาถามแม่เวียงแม่เวียงก็จะตอบว่า
ว่า
ตอนที่มายังไม่ได้รัก
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
อืมแต่เขาถามบักบอลนะ
นี่
เออเขาจะเล่าต่อเล่าต่อ
อืม
อ่าต่อครับ
แม่เวียงอ่ะ ยังไม่ได้รักหรอกคือเสียใจอยู่
เออเอา เออ
อ่า
แล้วก็มีคนจะปลอบใจก็เลยมา
เออคล้ายๆว่าเออมันจะจม
ครับ
มันจะได้
น้ำเละจมน้ำแร่บอก
มันจะได้หายคิดถึงคนเก่า
ดึงขึ้นขึ้นมาจากน้ำ
อ
ประมาณนี้แม่เวียงอ่ะเออ
ืมอืม
อืม
แต่เธอตอบในใจเธอก่อนอือฮึ
ก็ จะประมาณนั้นได้ เพราะว่า
เหมือนกัน
นี่แหละ
นี่
สาเหตุที่ตกหลุมรักก็เพราะว่าแม่เวียงร้องไห้
เมามาก ก็เลย
พออยู่ไปอยู่ไปก็เลยรักกันขึ้นเรื่อยๆนะคะ
มาเจอใหม่ นั่นแหละ
เกิดความเห็นใจซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ
หรือว่า
อ่า
สารสองอีตนหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
สงสารที่โจรตะปนกันนั่นแหละ
สุดท้ายกามเทพแผงสอน
เออเหรอเหรอ กลายเป็น จริง ๆ แล้วคือ
เออ
เอาไว้ตั้งรักที่บอกมาก็เลยก็เลยเกิดขึ้น
ใบต่างรัก
รักต่างวัย
มา นั่นแหละ
นะครับ นี่คือที่มาที่ไป
ก็เลยเป็นรักต่างวัย
แต่ถ้าให้เอาจริงๆก็คุมมือนี่บ่ฮึคำมีเงินคำคำเงินบอกฮึบ่ปัดไปหาตื้อบอกคนเว้า
อ่า เพิ่นเว้า เพิ่นเว้านะครับ
เข้าใจ
โอ้
บัวปะแต่ห้าทื่อนะ
โอ้ย ร้อยดูอะไร
โอ้ต้องต้องดูลงมันอย่างนี้บ่
นี่เห็นไหม
เหรอ
ไม่เห็น
ดูกล้อง
เหรอ
จ้า
ไม่เคยเห็นกล้องเหรอ
นะครับ
ไม่เคยเห็น
อ่า
ก็ดูสิกล้องนะ
นี
สามสี่กล้องไม่ใช่ไหน
่ อ่าสามสี่กล้องเลยนะ
ชาติก่อนเราเคย เราเคยเก็บ
เคย
เออ
ดอกไม้รวมต้น
ต้น แต่ยัง
แต่ว่าเราสอง
สองคนไม่สนใจใส่บาตรรวม
ใส่บาตรรวมกัน
เดียวไหน
ชาตินี้
ศาสตร์นี้เราสอง
เออ
เราสอง
เฮาสองจึงต้องโศกสัน
ต้อง รักกัน
ละเดียวสอบเดียว
ไม่ได้เดียว
ได้เดียว บุญเหล่านั้นมี
บุญนั้นไม่ม
มีไหีมมีอย่างตอนนี้
อะไรต่อละจำไม่ได้แล้วทีนี้นั่นแหละ
เรามี
เออ
มันคือมันจำเนื้อไม่ได้นั่นแหละ
โอ้ ก็เลย
เลยไม่อยาก
นะครับ
อย่าเสียอย่าเสียบอก
ร้อง ก็เลยอย่าเสียยังไม่ได้แต่งเลย
เหรอโอ้
อืม อย่าได้ไงอ่ะ ยังไม่แต่งเลย
เอาเลยเอาเลย
ไม่เป็นไร ขออีกรอบ
อืม
อ่าเริ่มใหม่เลย ขออีกรอบนึงเลย
เอาเพลงอื่นที่ร้องได้ซะได้เสีย
อ่า
เอาเพลงอื่นนะ
มีอยู่บ่เออ
ครับผม
ฟ้างามยามแรงใส่หึ
ใช่ไหม
ข้างทุ่งอย่างหึ
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองแหว
แหว
น
น
เยี่ยม
น้องนั่งเบิ้งฟ้า
ฟ้าคิดฮอด
คิดฮอดพี่ยาอายไปสิเลย
สิเลอพระธาตุ
พระธาตุประสิทธิ์ทางข่าว
พระธาตุประสิทธิ์ประจำวันเกิดคน เกิดวันพฤหัสบดีได้
มันก็หลงเนื้อสิถ้ามาแทรกอย่างนี้
บอก ลงบอก แล้วอ๋อ
มันก็หลงเนื้อไปเลยสิ
งั้นงั้นก็มาตอนที่ว่าอันนั้นเลย
อ่าอ่าอ่าฮุกเลย
พระ
ริมหน้องหาน
ฮุกเลย
ธาตุประสิทธิ์ทางข่าว
เราเคยไปนั่งถ่ายภาพตอนสมัยยังบ่าว
นาคอยบ้าน
เออ
นะ
เรายังรอเสมอ
โอ้
ใจเข้มคือเกลือแต่แฟนน้องสาว
บ้า กูหักเกลือเลย
ฝนโปรยจากฟ้ามันน้ำตา
ตาไหล
ในใจของน้อง เป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวคราว
ไม่ใช่ครับนี่คือริมฝั่งหนองแหวนนะครับ
น้ำหลากห้วยน้ำฟูงปลา
บ้านยุทธจอมเอง
ชวนกันพาลอยลงลำอูน
ลำอูน
ดังใจพ่อคุณที่ไปหวัง
พ่อคุณ หวัง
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 น้องคิดฮอดแหง
อืม
เฮ
แหงอยากมีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า
เฮ้ย มันต้องมีเงินคำมันต้องไปแต่งสิ
ให้คนลืมเจ้า คิดฮอดความหลัง
ใช่ไหม โอ้
ฟังสีนานวลเด้ออายอย่าเฝ้าลืมไหลหักและถ้อยคำ
ยา โอ้ฟังนะ
อยากให้กลับลำ
คืนทุ่ง
คืนทุ่งนาคอย
นาคอย
บ้านนาคอยบ้านของปัง
เอ๊
แล้วนี่ไงล่ะ
ปอน
ใครว่าอะไรเนี่ย